วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเอาลูกทองมาฝากเว้ยลูกวัยรุ่นอู้หู
ก็เข้ามาดิมีแค่นี้หรอมึงก็เข้ามา
อย่างงองแงนะวัยรุ่น
อ๋อรีบๆเข้ามานะครับรีบๆเข้ามารอ
คน
หัวเลยเกิน
มาแล้วโอ้โหมาพี่ เอาแม่งเลย
เริ่มไหนวะ
เอ้า
เซิร์ฟนี้พี่
น้องมาไอทิวมาวะนะ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้มันพิมพ์อะไรนะพี่เต็มยังพี่อะไรนะ
ไม่เต็มครับ เดี๋ยวผมทำระเบิดขวดแล้วเดี๋ยวตามมา
น้องมันบอกว่าได้งานใหม่ยังไม่มีเวลาเล่น
เออ
ออกงานแล้วหาใหม่
จะได้มีเวลา
อะไรวะนะ งานขาวหรืองานเทาหรืออะไรครับ
งานขาวไอ้สัตว์
เป็นสายให้รัฐบาลเปล่า
เจ็ดโด
ตีเนี่ยโดนคนแรก โดนทั้งตี
เฮ้ยทำไมมีเสียงซอมบี้ นี่กูอยู่ที่ไหน
ไหนมันเตะไงวะ
มัน
เตะไงรูปอัพออกเนี่ยเหรอ
มองตรงพื้นนะแล้วก็คลิกซ้าย ถ้ามองตรงๆมันจะต่อยไปถ้ามองต่ำมันจะเตะ
ลำโลพอได้
อุ้ย
อยากเจอตีหนึ่งไงเหี้ยตีตึงเมื่อวานเนี่ยบ้านอยู่ไหนวะประภาคารชัวร์เลย
ที่หนึ่งแล้วเราเนี่ยที่หนึ่ง
ตึงแบบเคาะเขาอยู่ฝั่งเดียว
ที่มัน5,000อะที่มัน
อยากเจอเหรออยากเจอตีที่หนึ่งไหม กูเปิดก่อนเลยเนี่ยเจอตีที่หนึ่ง
ไม่มีความตึงเลยเฮีย
เว้ยเฟรมพอยต์หายไป3,000
เอาจริงๆนะ มันไม่ได้ตึงที่ตัวมัน มันตึงที่มันมีหลายตี้มันมีแอดด้วยมันยังเหลือแอดด้วย
แล้วทำไมต้องคุมโปงรู้
มันยังตึงแค่นั้นกับพื้นที่ที่เล่น
สรุปคือที่โดนยิงกันเยอะๆนี่คือแอดยิงพวกเราเลย
ใช่
นี่ผมว่าโดนคนอื่นยิงอย่างเดียว
แอดเองไม่ปิด ตอนถ่ายคลิปไม่เปิดชื่อว่ะ
จะปิดชื่อ
ตอนถ่ายคลิปอะ
แอดคูมาบอก
มัน ใช่บอกตำแหน่งแล้วก็หาแล้วก็ยิง
แอดคูมาบอกตำแหน่งเฉย
ลบแนวก่อนเดี๋ยวทีมเจาะยิงอยู่มันโยนระเบิดเลยมา
ล็อกอะไรนะล็อกไว้
เอาล็อกคอสองสัตว์ให้
ตรงเนี้ยหน้าประตูเลยถ้าตรงเนี้ยเจาะเข้าไปหน้าประตูเลย
ปันต่ำนี่เลยใช่ไหม
ใช่
สามคนคนละครึ่งแม็ก
เอานะเอานะพี่
ยังเอายัง
เอานะพี่
เอานะ
3 2 1เจาะเลย
ใช่
กระสุนกระเด้ง
คาบินยังไม่
ผมล็อกซ้ายอยู่ล็อกซ้ายอยู่
ทีมานี่มาโอ้โห
ผมช้อนซ้ายอยู่เนี่ย
ต้องให้เรียกชื่อมานี่ล็อกนี้คน เห็นป่ะ จะเข้าไปถอดระเบิด
ครับ
ตัวคาบินไม่ขยับเลยวะ
อยู่บ้านป่ะเนี่ย
หลับบ่อยเหี้ย
อยู่
ถอดหูฟังอยู่ว่า
ไม่เคยอยากหลับหลับเปล่า หลับยามเลยเหรอ
หลับยาม
โอ้ยเหี้ย มาดีสัตว์2 วิ
อะไรมันไม่ได้ฝังเลยเหรอ
ฝั่งไม่ได้นะ
ไม้มีเมอร์อยู่ข้างบน
เข้ามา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  พี่เข้ามา
รอเปิดให้มันเปิดมุมอยู่
ล็อกประตูนี้ไว้ มานี่มานี่อยู่ชิดกำแพงอยู่ชิดกำแพง
นิดเดียว
อย่าชิดชิดชิดไว้ชิดไว้ชิดกำแพงไว้พี่
เข้ามาคนนึงเข้ามาคนนึง
รูใต้ประตูนะ
เห็นมันอยู่ตรงร่องอ่ะขามันอยู่ตรงร่องอ่ะนอนอยู่
เดี๋ยวจะไปวางระเบิดอีกฝั่ง
ให้ผมล็อกหน่อยนะผมมานี่เลยน่ะ
เต่าตามมาเต่าตามมา
ไม่หลับไม่หลับยังอยู่อยู่มันเดิน
เต่ามาเอาสไนใหม่หรือเปล่า
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามากดมาเดียว
แต่มันเดินเหรอ
โอเค
น่าจะลกอยู่เออมันขยับอยู่ แต่ว่า
น่าจะคนเดียวเปล่า
เต่าต่อมา ค่อยมา
เฮียรูขนาดนี้คานเข้าประตูได้ป่าวะ
ได้
อ่านไปพี่จะเหลือชีวิตป่ะล่ะ
ตรงที่จะสะเดาะคือตรงที่พีอยู่แหละตรงนั้นเคลียร์แล้วนะระเบิดไม่มีตรงนี้มีอยู่
ต้องล็อกขวาไว้
เต่าไปล็อกใน ATV หน่อย
ครับบ๊อบบี้พินแป๊บนึง
เปิดอยู่ไหนนี่
ระเบิดอยู่หน้าเนี่ยเห็นปะ
โดนหมดเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่โดนไม่โดนเดินติดกำแพงไปหน้า ATV เลยเอ้ยไปหลัง ATV เดี๋ยวกูจะขุด เอามา วางวางวางเบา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  ดูไว้ดูไว้ดูตรงนั้นไว้ดูตรงนั้นไว้
เริ่มสะเดาะให้เริ่มสะเดาะบอก
เดี๋ยวหรือเปล่า
ไอ้หน้าระเบิดมีระเบิดลูกนะตรงหน้าประตูเนี่ย
ไม่เป็นไร
น่าจะใช่
เดี๋ยวถอนเลย
เฮียพวกนี้ชอบทุบของปะเนี่ย
ไม่ใช่ คนละตี
ทุบไม่ทุบของก่อนนะไอ้เฮีย
พี่เทนจะไขใช่ไหม มันมีรูใต้ประตูนะระวัง
ผมยังไม่30เลย
ได้ละ2ลูก ไปเตา
ให้เริ่มสะเดาะเลยไหม
ให้ถอดเรือให้เฝ้าประตูนี้ไว้ก่อน
เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราระเบิด
โอเค
ใช่ระเบิดปะตะเพชรใช่ระเบิดปะตรงเนี้ยหน้าประตู มันโผล่มาหน่อยหนึ่งอะ
ขยับหีบก่อน ไม่ใช่เปล่าไม่ใช่เดี๋ยวระเบิดขวดวาง เดิน เดินตามกูมานะ รอซ้ายมา
ผมนำก่อนเปล่าค่อยๆวางเอาวาง
ไม่กูนำเองกูมีระเบิด แต่มึงก็เหยียบพากูตาย
ไข่
ล้อซ้ายล้อซ้าย
รออยู่ชิดกำแพงเลยตอนเนี้ย
สะเดาะได้เลยนะ ตอนนี้ผม
ถ้ามาสะเดาะไอ้บนเคบินขยับแน่
วางระเบิดไว้แล้ว
รูใต้ประตู
ต่อเลยพี่
พี่ต้อง
หารูยืนเอามันมีรูใต้ประตู
สะเดาะข้างพี่
ใช่นั่งข้างๆนั่งห่างได้อยู่
นั่งฝั่งขวาก็ได้นะ
เต่าดูหลังไว้ก่อนล็อกมุมเนี้ยแล้วดูข้างหลังไว้
ฟังถ้ามันจะยิงลอดประตูมันต้อง
เผื่อมีระเบิดเผื่อกูพลาดจะได้ไม่ตาย
ล็อก
อยู่ข้างบนคาบินนะตัวหนึ่งแน่
ระวังระเบิดลอยมา
ตรงนี้มีระเบิดลูกหนึ่งหน้าผม
นั่นเนี่ยมีไฟฟ้าด้วย
ใครอ้าวะอ๋อช็อต
นี่
ๆไข่อา
มีเสียงคนเดินนะ
อ่า
เปิด
คิวยิงป่ะเมื่อกี้
มองเห็นไม่เป็นไร
ใช่พี่มันโผล่ขึ้นมานิดนึงโดนคาบินใช่ไหมพี่เสีย
ชิบหายถุงมือ advance ซะด้วย donate เอาเลยเหรอ
ธรรมดาผมก็ donate ล็อกอะขี้เกียจหา
ถ้ากระแพงอิฐแผ่นเล็กๆ C4 ระเบิดมันแตกไหม
ไม่แตกพี่
ไม่แตกเลือดมัน1,600 1,800มั้ง
ยิงต่อยิงต่อเยอะเลย
ยังไงมันก็ต้องสองลูก
เดินซ้ายได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่เดินชิดกำแพงมานะพี่เดินล้อกำแพงนะ
กระแพงไหน
กำแพงไม้
กำแพงไม้กำแพงไม้กำแพงไม้กำแพงปูนมีระเบิดขวดอยู่
ถ้าจะ C4 ก็ C4 แล้วก็ AK ต่อได้อยู่นะ
โอ้โหนานพี่
นานพี่ไม่ไหวอะ
ซ่อม
700ลูกอะลูกละหนึ่งอะ
10แม็ก
เฮ้ยเหี้ยเคมอไอสัตว์ฝั่งนู้นยิงให้หน่อย
ไอ้นี่
มี
ผมสะเดาะอันนี้ได้ไหมเนี่ยไอ้บานเล็กเนี่ย
ไม่ได้มันมีนี่นะระเบิดอยู่นะ
ฝั่ง
เห็นแล้ว
ฝั่งพีมายิงเคมอให้หน่อย
มันต้องจิ้มอ่ะมันต้องลองจิ้มดูว่ามีช็อตไหม
ลองจิ้มดูก่อนนี้
มันจะโดนระเบิดนะเนี่ย
จะโดนระเบิดงั้นพี่ก็ลองมาจิ้มฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ตะเพชรอาร์มระเบิดไปยังประตูหลังบ้าน
น่าจะใส่ motion ไว้อะไม่ต้องไปทางนู้นไปอีกทางนึงไปทางที่พีเดี๋ยวจะมีเหมือนกันใช่ไหม
มีครับ
ไม่ใช่
ตรงนั้นเป็นอะไรเป็นระเบิดฝั่งหรือว่าเป็นเคมอ
อันนี้เบาอันนี้เบากว่า
เป็นระเบิดลอยขึ้นมาระเบิดใหญ่อะพี่
ได้
อันนี้เบากว่าเยอะเลย
ได้พี่เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ล็อกประตูให้ผมคนนึงดิพี่วอดล็อกอยู่ใช่ไหม
ใช่ดูรูอยู่
อยู่ไงพี่
นี่ตรงป้อมนี่เลยเลยป้อมไปนิดนึง
ถุงมือหมดแล้ว
ไอเชียวาร์ป
ปืนลั่นเลยเฮีย
อุ้ยตรงนี้มันยิงหัวได้อะ
ให้ลองตาวิลลี่มาสลับเอาตาวิลลี่ไม่มีหัวนี่ไอ้ไม่มีนี่นะเฟรม
ไม่มีถุงมืออยู่ดีอะ
ไฟแม่งเบาเกินแม่งไม่ตายวะ
มันทำลายประตูไม่ได้แล้ว
ดูหลังคาหน่อยนะ ปสไนแป๊บ
ระเบิดพังประตูไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ขโมยหมด
ต้องกลับไปเอาถุงมือ ต้องกลับไปเอาถุงมือเพิ่ม
ไปเอาดิพี่
เฝ้าไว้วิ่งไปเอาคนหนึ่ง
กำลังไป
เอาไว้เยอะเลยพี่ไม่ต้องนั่นหรอก
ระเบิด
ใครเอื้อ
มันปะ
ใครตาย
ปลาใส่ตัวเองเลย เคลียร์
แล้วถ้าปาไม่พ้น
เคลียร์ระเบิดแล้วเคลียร์ระเบิดแล้วเดินรอบในได้แล้วแต่อย่าติดประตูนะ
ไม่ได้เอาหัวกูสักหัวไหมล่ะกลับบ้าน
ให้ผมลองจิ้มดูไหม
ไม่เนี่ยเราให้ตาต้าเนี่ยยิงหัวตาต้าแล้วตาต้ากลับไปเอานี่พอดีตรงมือมาจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยก็ได้
แต้มหาย200
ที่ไหนวะ
ตาต้ามีตั้ง600นี่
ไม่จะเอาไหมถามก่อนต้องรอพี่เทนสะดอกก็ได้
มันไม่มีถุงมือ
ได้ไม่มีถุงมือ วิ่งไปเอามาดิต้าวิ่งกลับไปเอามาดิ
มึงมายิงหัวกูแล้วป่ะ
ยิงหัวก็เอา fame point ให้ fame point ไปเลย
มึงมีเท่าไหร่
เคมอีกน่าจะได้ประมาณ100ป่ะ
เกมได้บอก
ขวานี่เคลียร์แล้วเนาะ
อย่ายิงหัวเดี๋ยวให้กูถอดชุดก่อน อย่ายิงหัวยิงตัวแล้วก็ลองดูเคม
หน้าประตูมันมีนะ
แล้วของได้ไหม
ผมวาง
เห็นได้เห็นแล้ว
มีดฟันอ่ะ
เดินไปเดินมาอยู่ในคาบิน
ไม่มี
ต่อยกันตายได้ไอ้เหี้ย
เต่าดูประตูเล็กไว้กันเดี๋ยวกูดูประตูใหญ่นี้
ออกมามันก็บึ้มอ่ะ
เผื่อมันไม่
ผมรอเลยถ้ามันเปิดออกมา
ต้องฟันเหรอ
เปิดมารอไปนี่แหละรออะไรวะ รอมัน รอไม่ใช่
เหี้ยทีเดียว
รอมันกดไอ้รอกดก้อนออกไอ้เหี้ยเรียงคำไม่ถูก
เกมได้ปะ
ได้
เหี้ยมันก็พูด
พี่เทนเอาอะไรบ้างนะ
ต่อยกันตาย
ถุงมือครับ ถุงมือหมอ
เดี๋ยวโยนระเบิด
วิ่งแล้วก็สะพายกระเป๋าไปกระเป๋าเดียวนะไม่เอาปืน
รถมาได้มีมอเตอร์ไซค์อยู่ไหมอ่ะ
ไม่มี
อ๋อมอเตอร์ไซค์หายไปแล้ว
มีจักรยาน
จักรยานมี
เจ็บ
เดิน
แอดวาน
หรอกไอ้เหี้ย
ตรงไหนเบาสุดอ่ะพี่มาดู
แอดวานสองอัน
กมาดูตรงนี้ไหมประตูใหญ่เนี่ย
ขับรถมาก็ได้มั้งรถมีเยอะแยะ
รถบ้านเรามีเยอะแยะมาสักคันไปแล้วมันสวนบ้านเราไม่น่าสวนเลยไอ้เหี้ยสภาพ fame point ก็ไม่มี
กาเหี้ยไปสวนไอ้สัตว์กูถามจริง
ออกจากบ้านไม่ได้เลย
ไฟน่าจะเจ็บว่ะแม่งหายไปเลย
เหลือ700เองพี่
เหลือ784ตรงนี้น่าจะเหลือในประตูลูกนึงนะเอ้ยหรือว่าฝั่งโน้นไม่รู้อะ
เมื่อกี้ตายไป3เลยเหรอ
เออเหี้ย
พี่
แสดงว่าปาระเบิด
มันตายไป2รอบอ่ะมันเอื้อ2รอบอ่ะ
พี่ดูประตูใหญ่
แป๊บ
ใส่
เออมันตายสองรอบ
แต่นี่ไม่ได้เป็นแสดงว่ามันฆ่าตัวตาย
แป๊บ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 ข้างหูผมเลยหน้าประตู
ข้างในหรือข้างนอก
มันวิ่งฝั่งผมมันวิ่งฝั่งผมวิ่งรอบเลย
หน้า
ไปประตูเล็กละ
ปาระเบิดใส่เพื่อนตาย
เปิดออกหน่อยสิเปิดประตูเล็กออกหน่อยสิ
ยิงล่อให้ไหม
ระเบิดวางทุกทิศแล้วออกไม่ได้นอกจากมันจะเข้ามาจากข้างนอกเจ็บปวดเยี่ยวอ่ะ
Mic off.
เข้าจากข้างนอกผมก็ครบได้สองประตู
ไม่เอาแขนฟองไม่เอาใส่ถุงมือใช่ไหมพี่
ถุงมืออย่างเดียวเลย
โอเค
ไม้หมด
รถมาเลยต้าไอ้เหี้ยรถ
ให้ลองไขแบบไม่ใช่ถุงมือเนี่ยไขทีเดียวเข้าได้เลยเย็ดโด
ลดไป 10ลดเหลือ70แล้วเนี่ย
Mic on.
advance ใช่ไหม
advance
งั้นแสดงว่าประตูอันนั้นเบาสุดใช่ปะประตูน้อย
ไม่ไหวแล้วพี่เทนประตูน้อย
ใช่ประตูน้อยข้างเต่า
จริงด้วย
เก็บ frame ไว้ก่อนมันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้นะตอนแรกวิ่งไปถึงประตูเล็กอะวิ่งวน
เพราะว่าถ้าตรงที่พี่เทนสะดอกเมื่อกี้พี่เทนสะดอกเมื่อกี้ไอ้ตรงอะไรวะ
บนหลังคาตายยังวะ
ยัง
มันมีสองตัวมั้งถ้าอยู่สองตัวตอนนี้
ปีน tower ไม่ได้
ไม่ว่าเยอะกว่านั้นเพราะมันตายไอ้นี่
ตรงไหนตะเพชร
ตรงที่มี ATV อ่ะมันไกล cabin พี่มันหย่อนระเบิดมาไม่ได้
ตรงนั้นอะเบาสุด
ใช่แล้วช็อตเบาสุดด้วยก็เอาตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวผมไปช็อตรอถุงมือผมช็อตรถเลือดไปรอแล้วกัน
มันช็อต
จะนอนไม่เบาเบาเบาอยู่
ผัดกับวิลลี่ก็ได้นะผัดกับวิลลี่ก็ได้วิลลี่เข้ามาดิ
เดี๋ยวให้กูไปถึงก่อนแล้วเวลลี่เข้าไปข้างในให้มันเอาถุงมือเข้าไปด้วย
เวลลี่เอาถุงมือเลยดีกว่า
เดี๋ยววิ่งออกมา
ช่วยกันสะเดาะคนละฝั่ง
เข้าตรงไหนได้อะ
อ๋อนี่ปีนไม่ได้
ตามพี่โบ๊ทมา
มันมีคนดักได้รูเนี้ยคราวก่อนปีนเข้าไปหัวแตกไปแล้ว
แล้วต้องสะเดาะตรงไหนอะ
มันมีคนดักอยู่
ฝั่งนี้
มันนอนอยู่
เข้ารูแตกไปแล้วเลาะซ้ายมานะ
อุ้ยระเบิด
ระเบิด
ปาติดประตูไอ้เหี้ย
ใครปาพี่ปา
มันปา
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเอาลูกทองมาฝากเว้ยลูกวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น
ไข่ทีวีแม่งเล่นเนี่ย
จัดหนักๆอ่ะขอหน่อยตึงๆชอบไม่ใช่เหรอตึงๆ
เข้ามาดิมีแค่นี้หรอมึงก็เข้ามาดิ
เออได้รู้อย่างงองแงนะวัยรุ่น
อ๋อรีบๆเข้ามานะครับรีบๆเข้ามา
ลุกขึ้นมาสู้ก่อนเธอบอกไปอย่างงี้
มีพอเพียงพอมีพอเกิดปะเนี่ยเหลือ700กว่าเนี่ย
เออมึงเข้ามาให้ได้ก่อนแล้วค่อยพูดแต่เย็นไม่ต้องขิงเยอะ
โอ้ยเวลลี่นี่จัดสักหน่อยเวลลี่
อย่าดูตอนนี้
Mic on.
พอยังไม่มีเลย
บ้านแตกอย่าย้ายเซิร์ฟหนีนะ
อย่าย้ายหนีนะอย่าย้ายหนีนะ
ก็คุยเยอะๆก็คุยเยอะ
เล่นกันเถอะเล่นกันเถอะ
จะโดนตีแตกย้ายเซิร์ฟไม่เอานะ
เข้ามาเยอะๆ
โดนตีแตกงอแงย้ายเซิร์ฟไม่เอาเด้อ
มึงตีมาตีเข้ามาตีเลย
แล้วถึงแล้วเอามาน่ะเอ้ยมีคนไม่มีชื่ออยู่หน้ากูวิ่งขึ้นเขา
ก็ยิงดิ
ไม่มีปืนไอพี่ลุงหน้าผมเลยลุงปืนสั้นวิ่งมาวิ่งมาอยู่หน้าต้นไม้อยู่หน้าต้นไม้หลังหินหลังหิน สวย
ระเบิด
เบิด
อ้าวตายอีกแล้ว
ตายปะตายไปเลย
หัวก็จุยไป
เป็นพอยต์รถอีกแล้ว
นั่นตัวรถนั่นตัวลื้อหรือเปล่าครับถามมาดิ
นั่นตัวลื้อเปล่าตัวลื้อถือปืนพกกระเป๋าสภาพมันไม่มีปืนเล่นเลย
เลมอนอ่ะปืนพก
เพื่อนที่อยู่ข้างนอกอะมี fame point เกิดป่ะน่ะสงสารว่ะไอ้เหี้ย
เอามาเอาดิ
โหโหล
ของ
แรนดอมเกิดอะเปล่า
มันทรมานเด้อกว่าจะ random เจอเนี่ยซีสอง
ไม่บัตรขยับครับ
เหี้ยโคตรเกรียนนี่ MP5 แม่งไม่ทันเนี่ย
วางไว้เหรอ
AK
เออกูวางไว้
มึงวางไว้เหรอ
เออ
วางไว้ทำไมอะ
มันวิ่งออกมาไง
กำนอก
ถ้ามันผลักประตูมาปุ๊บมึงจะอยู่หลังประตูเว้ยแล้วมันจะเหยียบระเบิดเข้าใจปะ
นี่เดี๋ยวกูขิงก่อนเลยไอ้ดูไอ้จือมือสะเดาะระดับพระการเปล่า
เฮีย
อีทอง
ไปเซิร์ฟแหลกอีกแล้วมั้งเนี่ยเฮีย
เปิดเสียงดีเปิดเสียงดีเพิ่มเสียงหลังดีเฮ้ย
อยู่บนหลังคาบินอ่ะเหี้ยยิงไม่ทัน
เดี๋ยวผมไปที่รถผมเอามาอยู่
อ้าวใครร้อง
ใครเอื้อ
เดี๋ยวไปเอา
ไม่กล้าออกมาแล้วพี่
ตายบนหลังคาไอ้สัตว์ดิ้นพับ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 เลยเนี่ย
นี่เอาปืนไปดิ
รู้ว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
อ้าวตายหาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูยิงได้นะครับ
อ้าว
ตายแล้ว
มึงยืนอยู่บนป้อมเหรอ
เออ
เออมึงล็อกนั่นเลยเดี๋ยวมันจะเกิดมันใครบินแล้วมันจะยืน
โอ้ยเฮียเคมอ
ไปมันวิ่งเข้าไปวิ่งเลยครับพี่
ไม่มีเกิดแล้วนะเนี่ย
อุ้ยโดนตัวเอง
ตายไหม
อะไรวะน่ะ
เรียบร้อย
พี่ลันดอน
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยสัตว์
ตัดไม้ยัดกล่อง
ไอ้เหี้ย
กระโดดป่ะ
มันได้10กูยิงมันได้10 fame point เองนะ
ไอ้เหี้ย
อันนั้นได้ไป
เท่ากับลูกซองสลักลูก
เยสเคมีบทสวดด้วย
ไอ้เหี้ย
สวดให้เพื่อนเหรอเฮ้ย
มันเปิดเหรอ
เออเปิด
พี่กูเปิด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 
อ๋อไม่ใช่
ถามมันดิสวดไล่น้ำท่วมนะครับบอกอย่างเงี้ย
พี่เต๋าเปิดพี่เต๋าเปิด
เนี่ยจำไว้บทสวดก่อนนอนไอ้น้อง
อยากตอบ
ไม่ได้ตัวปากดีอะตัวปากดีเงียบแล้วไอ้เหี้ย
ข้างบนไม่น่ามีแล้วนะ
ต้องมีคนอยู่ข้างนอกถือซีโฟรอไว้อะเดี๋ยวมันระเบิด
ใส่กระเป๋าไว้อย่าถือไอ้เหี้ยตัวระเบิดแตก
อย่าถือ
เอาไว้โอ้เนี่ยใครมีเดโมบ้างวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่มีเดโมอ๋อทีโฟเซกทีโฟเซกทีโฟเซก damage เต็มอยู่แล้ว
โมก็900
ไม่ทีโฟเซกพี่มัน damage เต็มอยู่แล้ว
ทำไมบางคนตี้มันเพิ่มทีหนึ่งทีหนึ่งกันวะพวกมัน
พี่
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
พี่เด่นขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนเลยพี่เด่นเออนั่นแหละนั่งอยู่นั่น
ลุงเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวกูกลับไปดูบ้านกันเดี๋ยวนะ
กูเห็นอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บตายอ่ะ
ไม่ถามว่ามันตายหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
ตายมั้งเฟรมหายไปเนี่ยเหลือ600กว่า
ปิดประตูแล้วปิดประตูแล้ว
ไม่มันเพิ่งเกิด มันเพิ่งเกิด
ปิดประตูไปแล้วปิดประตูไปแล้ว
ต้องเปิดประตูแล้วต้องอย่าเพิ่งวิ่งเข้านะอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งเข้านะดูระเบิดหน้า
ตาเพชรต้องขุดด้วยนะมีที่ขุดป่ะ
มีอยู่ไหมเหรอแต่ไม่มีที่ขุดอยู่ รอดูระเบิดหน้าบ้านก่อนใช่เปล่า
อ้าวไอ้เฮียเปลี่ยนภาษาดิเว้ยยกนิ้วกลางทำเฮีย
มันเนี่ยมันแฟบอีกแล้วอ่ะเนี่ย มันรั่วแน่เลยลองจุ่มน้ำดูว่ามันรั่วไง
สัตว์คิดว่าตัดผิดแล้วกู
อ้าวไม่เอาดำไปเหรอ
ไม่เอาพี่ ผมมี
ตอนกูวัดระยะจริงมัน900กว่า
เด็ก
ปาระเบิดเกียร์ป่ะปาระเบิดเกียร์ป่ะระเบิด
ไอ้เฮียลูกนี้ขุดไม่ได้ มันอ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาระเบิดเคลียร์ไป
เปิดก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
อยู่ล็อกประตูฝั่งที่เขาสะเดาะไว้นะเผื่อมาใครมาเติม
ฝั่งเขาสะดอก
ขึ้นหอได้ป่าวะ
อย่าเพิ่ง
ขึ้นหออยู่
อย่าเพิ่ง
ขึ้นหออีกหอนึงอ่ะ
อย่าเพิ่งเข้า
ดักอยู่ไงเผื่อแม่งออกมายิง
ไม่พี่เทนดูจากข้างในไอ้ดูจากป้อมได้พี่
อ๋อโอเค
ดักหน้าประตูอยู่
บ้านใช่ไหมพี่งั้นผมไปแล้ว
น่าจะนั่งดักในเคบินมากกว่า
ไอ้บัวเฝ้าบ้าน
พี่ว่าจะไปด้วยกันเปล่า
อ๋อเมื่อกี้ผมได้ไปตัวนึง
เลือดเหลือ13เนี่ย
ได้ป่าวะได้แหละได้ ได้ป่าวะได้แหละ
อ้าวได้
เป็นพอยมันน้อยจะดูไม่ออกว่าได้หรือไม่ได้
ได้ระเบิดฟรีแล้ว
ใครอยู่บนป้อมชั้นเดียวกันวะนะ
พวกผมหมดเนี่ย
พวกเรา
โอ้พี่เทนไอ้เหี้ย มันยืนบนขอบป้อมอะมันเห็นหน้าประตูบ้านมันอะ ไอตัวที่โดด
ไม่น่ามี
ไอตัวที่โดดลงมากูก็เห็นไอ้เหี้ยยิงหัวระเบิดเลย
กูจะอยู่แต่รอบนอกนะเผื่อมีตัววิ่งเข้า
อ่าครับ
ผมฝากกระเป๋าระเบิดหน่อยดิพี่
เอาไว้หีบนี่เลยนะหีบน็อตหน้าบ้านเนี่ย
แจ้งข่าวครับ Barrett ตกอยู่หน้าบ้าน
เอาเหรอ
หน้า cabin อะศพที่น่าจะเป็นศพที่เวลลี่ยิงได้ศพมันแตกแล้ว
ตัวโดดลงมา
Barrett อยู่
Barrett เหรอไม่ใช่ Hunter พี่
Barrett อันสีดำๆอ่ะ มันจะมีอันไม้กับอันสีดำอะ
เออไอ้เหี้ยเออใช่ Barrett
เต๋าถามมาหน่อย เข้ามาแล้วนะ
เอ้ยต้นมาเยือนแล้วเว้ยเฮ้ย
Barrett
เข้ามาแล้ว
สองแม็ก Barrett สองแม็กสองแม็ก
มี Barrett หน้าบ้านด้วยขอบคุณนะ
ว่าแล้วทำไมมันเปิดประตู
นั่นไง
เดี๋ยว
มาแล้วเด้อบินเลยเหี้ย
ไปแล้วหนึ่ง
ใครปีนขึ้นไป
พูดไม่ทันขาดคำเลยข้างบนมีระเบิดมีอะไรหรือเปล่า
เฮียระเบิดบูมมาแล้วเหรอ
เหี้ยจะ ไปหยามเขาไอ้สัตว์
โอ้ยเล็งไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ของเยอะของมันเยอะพี่เอาเสื้อมาไหมนะ
ไปไหลยังไงเราก็ต้องขึ้นอยู่ดี
พี่เอดูชุดก่อนมาดิ
ว่ามันมีอีกนะมึงระวัง
เก็บลูกปืนอยู่
ไอ้เหี้ย
หันไปดูไม่ทัน
เหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
กูส่องบันไดอยู่แล้วแม่งเห็นศพแม่งเด้งลงแม่ไหลลง
บินลงมาแล้ว
ระเบิดไงพี่เทนไม่เข้าไอ้เต่าเคลียร์ต่อ
คนไฟบินไหนสัตว์
ไปรีอย่าเพิ่ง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 กูเคลียร์ระเบิดก่อน
ไหนวะระเบิด
ไม่รู้
ดีนะดีนะเกิดใกล้
ให้กูดูก่อน
มีไปบอมลูกหนึ่งวางอยู่หน้าประตูให้ยิงไหม
ยิงมากไปเลย
ไปบอมไหน
ผมเห็นนะ
เทคธง
ผมเห็นอยู่ ลบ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 
ยิงมาก
ผมเห็นแล้ว
ได้ตาย
พี่ไปบอม
ลบลบครับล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 บตรงนั้นก่อนพี่
โอเค
มีบาเลต
พี่
เฮ้ยอยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
มานี่มานี่มานี่
สวย
เอ้ยเฮียยิงได้ตีมันโผล่มาว่ะ
ในกระบอกน้ำอะพี่
ยิงตีนมันเหรอ
เออแม่งขามันโผล่มาผมใส่ไอ้เฮียได้เฉย
ร้อยเต่าเอาของ
ถอยก่อนถอยก่อน
คือต่อล่วง
กูศพแล้ว
จะ
โดนลูก
วางตรงตู้เดี๋ยวตู้มันแตก
ตีนโผล่พี่ตาย
เออเอา
โอ้โหเฮียของพังหมดเลยเฮีย
ไอเอา C4 ก่อนมันอาจจะอยู่ข้างในตัวเดียวแล้วเดี๋ยวพี่ลองสะเดาะดิ
มาดิยิงมา เก็บไว้
ถ้าพี่สะเดาะแล้วมันยิงสวนก็คือ นั่นแหละ
เป็นเก็บ C4 ด้วย
เก็บแล้วพี่
นี่อยู่กับพื้น
เน็ตผมเน่า เมื่อกี้ผมได้ยินทุกคนพูดเลยเว้ยแต่ผมพูดไม่ได้เว้ยไม่แดง
เหรอ
ได้
เอาไง
โอเคได้เดี๋ยวมึงเจอกู
ลบลบลบ
ตาวิ่งเข้าบ้านใช่ปะ
เอาได้เอา C4 หน่อย
ใช่ใช่พี่วิ่งเข้าไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่พื้นอยู่พื้น
พื้นที่พื้น
ออกมาเลยใครอยู่ใกล้อะออกมาเลยไปออกมา
วางหน้าประตูเลย
ขอที่ซ่อมปืนหน่อยดิขอที่ซ่อมปืน
วาง
ไม่มีแล้วไม่มี
วางวางวาง
แต่เอานี่ไปเล่น
วาง
เอาM1 ไปเล่น
วางขอบขวาประตูอ่ะมันอยู่ขอบขวาประตู
ขวาประตูตรงนี้เหรอ
เอานี่ไปเล่น
นั่นแหละเรายิงจากด้านนั้นอ่ะ
วางคิดเลยปะ
เอาปืน
เอาได้นะเพชร
ฮะ
เอาให้วาง
นี่
วางบน foundation เดียวกับบ้าน
เลยเดียวพอแล้ว
foundation เดียวกับ cabin เอาชัวร์
เก็บดิกระเป๋าอะเก็บให้ทิ้งให้อยู่อะ
เอาเลย
มันแต่ว่ามันหมิ่น foundation นะเนี่ยบ้านมันอะ วางข้างนี้ปะ
ไม่ต้องวางหน้าบ้านอะข้างๆบ้านเดี๋ยวบักไม่แตก
วางหน้าประตู
หน้าประตูหน้าประตูไปเลย
เออหน้าประตูไปเลย
ข้างประตูเลยนะ
ข้างประตูเลยแหละ
เขี่ยสเปรย์ออกมาโดนC4แตกนี่ฮะ
เออ ข้างประตู
มันก็วางแล้วก็รีบเลยรีบเคมแล้วก็รีบออก
ลุกลุกลุก
ไอ้หนุ่ม
เออเออ
ว่า
หมอไม่โดนด้วย
ลุ้นลุ้น
ไม่แตก แตกแล้ว
ประตูแตก เอ้าเฮียบ้านไม่แตก
แตกไอ้เหี้ย
เอาเลย
ยิงซ้ำ
ไหนเนี่ยซ้ายมือเหรอ
เข้านะเข้านะ
เฮ้ยเคมอพี่มีเคมอ
ยิงดิยิงดิ
ไม่เห็น
เดี๋ยวปืน
ยิงง่ายยิงง่ายยิงง่าย
จะยิง
ยิงน่าจะโดนมันด้วย
ผมยิงให้
พี่ถอยมาพี่โดนพี่ เอาตายข้างในตาย
เอาเลยลุยเลย
ลุยเอาไปทีละคนทีละคนอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันทีละคนทีละคน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ข้างบนมีแน่เชื่อผมดิ เรียบร้อย
ตายด้วยกันไอ้สัตว์ ตายด้วยกัน
ว่า
มันก็ตายมันก็ตายขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์อะไรเคลียร์เตียงเคลียร์อะไร
ห้องในอ่ะห้องในสุดอ่ะ
เฮ้ยมัน
ไอ้เหี้ยนั่งหันหลังอยู่ไอ้
มันกำลังวางระเบิดเว้ยไอ้เหี้ยพี่เอไม่ขึ้นดูดี ผมตายด้วย ผมอยู่ข้างหลังนะ
เคมพอยน้องเราเคมคิวได้นะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยโคตรหา
เอาไอ้เหี้ยมึงเก็บอันนี้ไปก่อน
โอ้เพลงมาตกใจ หลุดเลย
ไอ้เก็บอะไร
ไอ้ทุบวะ
เก็บอะไร
อะไร
อะไร
ทุบเหรอ
เออ
เนี่ยที่คราฟซีโฟเนี่ยพี่เก็บไว้ดิหายากอยู่นะ
เอายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เหี้ยเมื่อกี้มึงก็ทุบกระสุนไอ้นี่ไปอันนึงละ
เยอะแยะ
เหี้ยมัน
เยอะไอ้เหี้ยมึงอย่าพูดว่าเยอะถ้ามึงไม่ออกไปครับ
ไอ้สัส
เอ๊ะ